คุณเคยรู้สึกเหนื่อย จากการที่ต้องพยายามควบคุมทุกอย่าง ให้เป็นไปตามที่เราต้องการกันบ้างไหมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง InMind วันนี้เราจะมาดูกันสิว่าการที่เราพยายามให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ แต่ยิ่งเราพยายามเปลี่ยนแปลงหรือบังคับมันเท่าไหร่ ทำไมใจเรามันถึงยิ่งเหนื่อย และใจเรามันยิ่งหนักขึ้นทุกวัน ธรรมชาติของใจคนเราคือ มันก็อยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง เราพยายาม ที่จะควบคุมทุกสิ่งรอบตัว พยายาม เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนอื่น แม้กระทั่งบางทีก็ความรู้สึกของตัวเอง และเมื่อสิ่งเหล่านั้น ไม่ได้เป็นไปตามใจเรา เรา ก็จะบอกว่าเรานั้นมีความทุกข์ เราสามารถควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามใจเรา ได้จริงเหรอครับ เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน ลูกค้า ญาติพี่น้อง สามี ภรรยา คุณสามารถควบคุมคนเหล่านี้ หรือเปลี่ยนแปลงเขา ให้เป็นไปตามที่คุณต้องการได้จริงหรอครับ หรือแม้กระทั่งลูกหลานของเราเอง เราสามารถควบคุมหรือบังคับให้พวกเขาเหล่านั้น เป็นไปตามที่พ่อแม่ตัวเรา ได้หรอครับ บังคับให้เขาเรียน แบบที่พ่อแม่ชอบ แล้วลูก เขาจะมีความสุขได้จริงๆหรอครับ คนอื่น หรือสิ่งอื่น ล้วนอยู่นอกเหนือการควบคุม เพราะทุกคน และทุกสิ่ง มันปัจเจกครับ มีประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาแตกต่างกัน มีความเชื่อความคิดเห็นที่แตกต่างกัน การควบคุมหรือปรับเปลี่ยนผู้อื่น ผมว่า มันเป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้น การยอมรับความไม่แน่นอน และหันกลับมาปรับเปลี่ยน และควบคุมที่ตัวเอง ผมว่ามันไม่ใช่ความอ่อนแอนะครับ แต่ผมว่ามันคือความเข้มแข็งทางจิตใจ และสักพัก คุณจะกลายมาเป็นคนทำให้ดู มากกว่าคนที่พูดให้ฟัง แล้วเผลอๆคนรอบตัวของคุณ ก็อาจจะค่อยๆเปลี่ยนตาม ด้วยการกระทำของคุณ ด้วยความสงบ ด้วยความเงียบ โดยที่คุณไม่ต้องคอยไปพูด หรือจ้ำจี้จ้ำไช หรือบังคับให้คนอื่น เปลี่ยนแปลง ตามที่คุณต้องการ จนทำให้คุณเป็นทุกข์ หรือเหนื่อยใจเลยครับ ถ้าคุณมีความคิดที่จะบังคับ ควบคุม หรือเปลี่ยนแปลงใคร ก็ให้คุณลองกลับมาหลับตาเบาๆหายใจเข้าช้าๆ แล้วก็พยายามสังเกตเรื่องที่คุณพยายามจะควบคุม หรือเปลี่ยนแปลงใครหรืออะไรมากเกินไปหรือเปล่าในช่วงนี้ แล้วก็หายใจออก พร้อมกับดึงสติ กับความรู้สึกกลับมาที่ลมหายใจ แล้วก็ค่อยๆสังเกต ไอ้เรื่องที่เราพยายามควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ย ที่มันตั้งอยู่ แล้วมันก็ค่อยๆหายไป ค่อยๆสังเกต ค่อยๆตามความคิด ค่อยๆฝึกไปวันละนิด แล้วคุณก็จะเริ่มรู้ว่า ใจที่มันไม่ยึดเกาะกับอะไร ใจที่มันไม่พยายามควบคุม หรือเปลี่ยนแปลงอะไร และใจ ที่ไม่พยายามตัดสินอะไร น่าจะเป็นใจ ที่ทำให้เราห่างไกลจากทุกข์ได้นะครับ บางสิ่งไม่ว่าเราจะพยายามเท่าไหร่เราก็เปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ครับ แต่ใจของเราเนี่ย ของตัวเราเอง มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ แล้วมันทำได้โดยที่ไม่ต้องไปบังคับใครหรือเปลี่ยนแปลงใคร เรามาลองปล่อยวางและยอมรับ และเฝ้าสังเกต แทนที่การพยายามเปลี่ยนแปลง ควบคุม และบังคับ แล้ววันหนึ่งครับ ผมเชื่อว่าที่คุณตื่นมาในตอนเช้า คุณอาจจะพบว่า ใจของคุณ มันปล่อยวางสิ่งต่างๆ ที่เราได้เคยแบกไว้ได้เอง โดยไม่ต้องบังคับหรือไปควบคุมมันอีกเลยครับ หากคลิปนี้ ช่วยให้ใจคุณเบาลง ได้แม้เพียงเล็กน้อย ก็อย่าลืมกดไลค์ และกด Subscribe ให้กับช่อง InMind เพื่อเป็นเพื่อนคอยฝึกใจไปกับคุณนะครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้ ให้ใครสักคน ที่อาจกำลังเหนื่อยกับการต้องควบคุมทุกอย่างอยู่เหมือนกัน ก็ให้เขาได้ลองปล่อยวางดูบ้างนะครับ ขอบคุณครับ